ถุงเท่าไหร่ครับแม่
40
เอาติ
แม่นโควิดหรือถือไอ
มีหลายแล้วมันบ่อันนั้นปลามันเอาอันอึบไก่ไป
ต้ม เอาต้มเลยยายแซ่บบ่
แซ่บ
บอกเจนนั่นโทรหาตามแน่ไม่ได้หนึ่งไก่ไม่ได้แม่บอกมันเอาไปสู้กินละบอลสู้กินน้ำย้อนละ
โอ้ย อันนี้อีหยังนี่
ตัวนี้ต้มซุปหางวัว
เออมันบอกมัน
เอาน้ำถุงหนึ่ง
บอกว่าเอาไป
ต้มซุปเอ็นแก้ว
เอาน้ำเลยยาย
จ้ะ
พี่ซีจะซื้ออะไรเดี๋ยวมียายแดงมากับเขามาอยู่
ประจำ
เนี่ย
มีเงิน <coughs> จ่ายบ่หรอ
ไม่มีเพลง
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยสิตาย
สวัสดีครับพี่น้องวันนี้พับเจซีนะครับผมเจซีของเรามาเดินตลาดหาซื้อกับข้าวนะครับ
ก็ต้องเอามันหลายเลยยายหนูว่ามักหนูว่ามันกินเขียว
ตั้งเอียงแม่แล้วมาหัน
ต้มซุปหางวัว
ออมหางวัว
หางวัวสั่งแนวกินน้ำอะไรพี่น้องงัว
ไปมีอันลูกไผ่อยู่บนนุ่นแสวงเด้อ
บ่แม่ ไม่อยากได้ลูกเขยอีกบ่ครับ
มันมีตั้งแต่ลูกชาย
เอาลูกชายก็ได้ได้แม่
แน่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 
เป็นจักบาท
แม่แม่ว่า
90 บาท
ฮะ
90 บาท
90 บาท
อันนั้น50ที
อันนี้40โอ้อันนี้ประมาณเออ100
เอา
ว่ามันเอาหน่อไม้ร้อยเดียวค่ะร้อยเดียว
อันนั้น50 บาทที
จ้ะ
ไปเอาหน่อไม้เอาบ่ผมเอาผมซื้อไปไหน
เออนี่ก็ขอ
ไปดูฝั่งนี้หน่อย
เออความกูก็เสียมาซื้อกับเขาแสบๆนะกูบ่ได้
คืออันนี้อร่อยไหมครับเนี่ย
แกงขี้เหล็กใส่หนังงัวบอก
แม่นค่ะ
ก็ได้กินเตรียมบอล
เลิก ฉันจะกิน
เมื่อวันเขาสิมาหาหลอกมาขอมาจะแม่
คุณตัวบาทครับ
เอาไหมถามไหมกันนะ
ทุกจะบาทครับ มีกับข้าวเยอะมาก อันนี้ไข่ปลา ไข่ปลาอย่างนี้
ไข่ปลาจีนจ้ะ
เอาอันนี้ถุงเอาไข่ปลาดีกว่า
ไข่ปลาจีนพี่น้องว่ามันกระต้าหมากว่ามันกระต้าเก็บเห็ดด้วยนี่
ได้บาท
30
เงินเก่าๆเดิน มาเดิน ก็จะช็อปคือมันจะได้ไปกินแต่บ้านเนาะข้าวเยอะมากเลยนะคะ ของหวานบอกไปฝากไม่เตียงห่อหมก
เอาของหวานไปฝากเราบอก
ห่อหมกอะไรครับ
หมกปลาจ้า
ปลายังเมียนี่
ปลานิ่มจ้า
อันนี้เป็นชิ้นว่าเป็นเนื้อ
เป็น
ผสม
ชิ้น
อ๋อทุกเท่าไหร่ครับ
25จ้ะ
เอาสองอันครับ
พี่เสี่ยวของหวานไปฝากแม่ปะ
เอายังล่ะ
ของหวานไปฝากแม่แก
เขาเห็นแล้วเงินใจบ่เลยเนี่ย
บ่มีก็บ่เป็นหยัง
เส้นไว้เนาะเอามาจ่าย
เอาเป็นยางๆก็จะเป็นแบบ พักเป็นแต่แซ่บ
จะกินบัวลอยมีบัวลอยไหม
หมดจ้าบัวลอยหมด
บัวลอยหมด
โอ
จักบาทครับแม่
้
40ค่ะต้องมาเร็วกว่านี้บัวลอย
เท่าไหร่ล่ะ
40 บาทจ้า
ได้ของฝากไปฝากแม่แตนกับแม่รักครับคนละถุง เอาเบาหวานไปฝากแม่นะ
ขอบคุณนะคะ
ครับ
ข้าวพี่น้องเก็บเงินมากนะครับแต่ว่าที่เล่าเป็นแบบนี้ตลอดก็คือว่ามีต้นแม่ค้าแล้วก็ ส่วนมายางตลาดแบบนี้ครับ แม่ค้าตลอด
เอานี้ครับ
อันไหนจ้าเท่าไหร่คะ
เอา 50ครับ แยกครับ
โอเคครับผม แยก
ย่านเอง
ยานเพลงโอเคครับโอเคครับผมจึบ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 
แซ่บเด้อค่ะตัวนี้จ้า
ยานนี้ ก็จะไปตัดออก
เอาลง YouTube ไม่ได้ไงก็ลง คนละเพจไง
ยังว่าเรา
เพลงได้อะไร
เอาก๋วยเตี๋ยวหลอดด้วยไหมคะ
ไม่ครับ
เปิดจังโมงจ้านี่
แล้วก็เปิดแล้วครับ ขอบคุณครับ ครับ โอ้ยเต็มกระต้าเลย ท่านถือมือสองมันก็ว่ามัน เสื่อน กินลาบเป็ดเพื่อนก็มีลาบหมูเนาะกินหอยป่ะนี่ เธอ ไปกินหอยไหม เบิดเหรอ เบิดเหรอดิบ่แม่นเบิดเงินซื้อได้เบิดเงิน ซื้อนั่นก่อนมา ขับวนมา เองถ่ายให้หน่อยเอาเขาปวดแขน
มา
ให้
ไปครับพี่น้องครับ ไปดูพี่ซี่สิพาไปซื้อหยังอีก
ไก่กินไก่
ซื้อไปหลายๆเพิ่นบ่กินเด้พี่น้องมาอุดหนุนแม่ค้า
อันนี้ที่เท่าไหร่ อันนี้มัน ต้องใส่อันเบิดมันพากระเป๋าไปได้
อืม เอามาเข้าบัญชีบันก็ได้เด้อ
ครบแล้วนะคะ แล้วก็จะผลไม้ไม่ต้องเอาหรอกผลไม้ โอ้ยขนมอยู่ห้องพุ่น ขนมเป็ดอยู่ห้อง
นั่น สะไข่บอนแก่แต่หมู่บ้านซะเนาะ ขนมเป็ดเพิ่นฝากมาให้บอสนะครับ
นะ จูน
บอนว่าสิไปลักกิน ก็เลยบ่กล้าเปิดนะครับ ก็เลยบ่ได้กินซ้ำลืมไปห้องพุ่น พ่อ
พ่อ มันออกข้างไหนบ่ ใช่ไหมมันออกพลังไปที่ออมเสียงคุณเลยบ่ ถ้าสิเขาหลังไปที่เขาเสียงคุณเป็นบ่
โอ้ยลูกสิออกไปหยังทางมันว่ามันไปดาวอังคาร
ภาษามันของมันหลาย
โอ้ ไปทั้งพุ่นพุ่นแล้วเขาไปส่งมือปาก
เขาเมืองไหนเขาอ้อมเสียงคุณสิ
อ้อมไปหนาโรงพยาบาล เลยโรงพยาบาลไปแยก
โอ้
ตาหมาหรือหยังเนี่ย
กระตาเงินแม่ กระตาหน่อยหอยสัง
จอย อันนี้ดู
จอย
อันนี้
เป็นลูกชายเพิ่น
ได้อีหยัง นี่หยังก่อน
เครื่องสำอาง
ไปซื้อมืออื่นที่สารคามมาเจ้าของน่ะจะมาซื้ออย่างนี้นี่
เออ
มันหมดแล้ว
<coughs> อิหยังเบิด
เครื่องสำอางครับ
อันไหนเบิด เยอะเลย
มึงโอ้ยจะมาใส่ยังมักทาดหนาโอ้ยมาเก็บบอลรู้สึก
<laughs> จมไปลูกชายเพิ่น
ผัวกับเมียเนาะ ผัวกับเมีย
เนี่ยคนหักกันเนาะ
สมกันอยู่ดอก น่ารักกับใครคนนี้
รถ ไปถึงรถแล้วครับพี่น้องครับ
เกียร์รถอยู่ไหน
เอา
นี่แหละ